สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพทริเซียฝ่าคำครหาแลกด้วยน้ำตากว่าจะเจอคนที่ใช่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดแฟนนักธุรกิจไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษที่เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีหลังจากฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 สุดเรียบง่ายแต่หวานอบอุ่นซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้ก็เจอมรสุมดราม่ามาแล้วมากมายแต่สุดท้ายแล้วก็มีเรื่องราวน่ายินดีให้แฟนคลับได้ปลื้มปริ่มกันใครที่ติดตามสาวแพทริเซียมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ได้ว่าชีวิตรักของเธอนั้นไม่เคยง่ายเลยแถมยังมีประเด็นดราม่าที่ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาอีกด้วยสาวแพทริเซียนั้นเคยคบกับหนุ่มนักแสดงที่พ่วงด้วยตำแหน่งลูกหลานไฮโซชื่อดังมาแล้วอย่างพีชพัชระจิราธิวัฒน์ซึ่งในขณะแพทริเซียกับพีชยังคบกันอยู่ก็มีข่าวลือแพร่ไปทั่วว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่สู้ดีนักเนื่องจากฝ่ายหญิงมีมือที่3ในด้านฝ่ายชายอย่างโน้ตวิเศษก่อนที่จะได้พบกับคนรักอย่างสาวแพทริเซียก่อนหน้านี้เขาเองก็เคยคบหาดูใจอยู่กับนักแสดงหญิงแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอย่างอั้มพัชราภาและปูปรายามาก่อนแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาตามที่กล่าวไปแต่ทั้งสองคนก็ยังคงออกงานอีเวนต์ร่วมกันจนกระทั่งในวันเกิดครบรอบอายุ 22 ปีของสาวแพทริเซียที่มีแฟนหนุ่มอย่างพีชพัชระมาร่วมงานจึงทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าทั้งคู่นั้นเลิกรากันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเรื่องราวเป็นดังนี้ชาวเน็ตก็เริ่มขุดคุยเกี่ยวกับประเด็นมือที่3ตามที่เคยเป็นข่าวลือว่าคือใครกันแน่จึงทำให้สาวแพทริเซียถูกสื่อและชาวเน็ตจับตามองอย่างไม่ลดละพร้อมกันนี้ก็มีรูปถ่ายระหว่างโน้ตวิเศษกับแพทริเซียถูกปล่อยออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยจึงทำให้ทุกคนเข้าใจไปว่าโน้ตวิเศษคือมือที่3ในความสัมพันธ์ครั้งนี้และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เกิดกระแสลบกับแพทริเซียเธอถูกชาวเน็ตรุมต่อว่าจนกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่โดยในครั้งนั้นเธอได้อธิบายเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียดพร้อมกับแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจว่าตนเองไม่ได้คบซ้อนกับโน้ตวิเศษแพทกับพี่โน้ตเจอกันครั้งแรกตอนที่แพทกับพี่พีทห่างกันแต่ณตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันไม่มีอะไรหนูรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้อยากให้คนเข้าใจผิดว่าหนูต้องการให้ใครมาดูแลหนูหนูไม่ได้คบใครเพราะเงินเพียงแค่ move on จากคนรักเก่าเร็วกว่าปกติเท่านั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ